สวัสดีค่ะ เมนูกับข้าวเช้านี้แม่ปินมาแล้วนะคะ ก็ห่างหายจากการทำคลิป ทำกับข้าวนานมากเลยนะคะ ทุกคนแม่ปินก็ ไม่ค่อยว่างด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยุ่งมากๆเลยนะคะ ยุ่งกับเด็กนะคะ ยุ่งกับขายของไปโน่นไปนี่ด้วยนะคะเลยไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ ช่วงนี้เนาะส่วนใหญ่จะซื้อกับข้าวถุงมากินนะคะ ง่ายดีนะคะ ทุกคน ก็เช้านี้แม่ปินก็จะผัดเห็ดใส่หมูสับนะคะ ผัดเห็ดน้ำมันหอยนะคะ ใส่หมูสับนะคะ ก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน ทำง่ายๆนะคะ ใครก็ทำได้นะคะ เมนูแบบนี้นะคะ ส่วนรสชาติก็ปรุงตามชอบเลยนะคะ บ้านไหนชอบเค็มชอบหวานใส่ตามนั้นได้เลยนะคะ ก็เมื่อเช้านะคะแม่ปินไปส่งชายปูนที่ศูนย์เด็กเล็กมานะคะ แล้วก็เลยเข้าไปในตลาดนะคะ ก็ไปเจอเห็ด อันนี้น่าเขาน่าจะเรียกว่าเห็ดฟางนะไม่ใช่หรือเปล่าแม่ปินไม่แน่ใจนะคะ เห็ดตุมๆอ่ะแล้วแม่ปินก็เอามาผ่านะคะ ผ่าให้มันเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะคะ แพงมากนะคะ ทุกคน เห็ดอันนี้นะคะ ราคาแพงเลยทีเดียวเมื่อเช้าแม่ปินก็ซื้อมา 50 บาทนะคะ ได้นิดเดียวเอง อันนี้ที่เห็นได้เยอะนี่คือเราเอามาผ่านะคะ ผ่าให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ซื้อหมูสับมานะคะเมื่อเช้า ไปตลาดทีนึงนะคะ ค่ากับข้าวนี่คือหมดหลายร้อยนะทุกคน ถ้าใครที่แบบ ไม่เคยไปตลาดนะคะ ไม่เคยไปซื้อกับข้าวนะคะ ต้องลองเลยทุกคนว่าไปซื้อกับข้าวทีนึงนะคะ ซื้อหมูซื้อผักซื้ออะไรแบบนี้เครื่องปรุงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะแบบหลายร้อยเหมือนกันนะทุกคนแต่ละมื้อนะคะ ใครที่ไม่เคยไปจ่ายตลาดเนี่ยคือลองได้เลยนะคะ ว่า100นี่คือแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ กับข้าวจานหนึ่งก็คือเป็นร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราซื้อมาจริงๆนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า